โอ้โหถึงแล้วครับ
โอ้โห
ช่วงนี้ที่ศิษย์พี่รอคอยครับ
โอ้ขนาดนั้นเลย
เรื่องนี้ศิษย์พี่อยากดูมากเลยครับ
อืม
ตัว mascot ครับศิษย์น้อง
ตัวมาสคอตโอ้ผมก็ชอบครับที่เป็นตัวอ้วนๆหัวโตๆเดินไปเดินมาจะมีเด็กๆมากอดมาขอถ่ายรูปใช่ไหมครับ
นั่นเลย ถูกต้อง น่ารักสุดๆตุ๊กแกฮะ
โอ้ศิษย์พี่ชอบตัวไหนครับ
ตุ๊กแกนี่แหละครับศิษย์น้องเคยเห็นไหม mascot ตุ๊กแกตัวใหญ่อ้วนๆนะแล้วผิวหนังมันตะปุ่มตะป่ำหน่อยนะตะแก่ตะแก่แล้วให้มัน้อ้าปากนะเราหัวไปอย่างนี้ตะแก่ตะแก่โอ้โหน่ารักสุดๆฮะ
โอ มันมีมาสคอตตัวน่ารักน่ารักตั้งเยอะมาชอบอะไรตุ๊กแกครับ
ตัวนี้น่ารักนะแลบลิ้นแผลบๆได้ด้วยแผลบๆ
โอ้โห มีน่ารักกว่านี้ตั้งเยอะมันน่ารักตรงไหนครับตุ๊กแกเนี่ย
แต่ที่สำคัญนะครับภายใต้ความน่ารักเนี่ยนะครับศิษย์น้องจะมีสักกี่คนครับที่ล่วงรู้ว่าวิธีการทำเป็นยังไง
อืมครับ อื
กว่าจะได้มาสคอตแต่ละตัวเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน
ม นี่นี่แสดงว่าวันนี้ศิษย์พี่จะพาผมไปรู้จักกับมือหนึ่งผู้คิดค้นประดิษฐ์สร้างสรรค์ตัวมาสคอตใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับศิษย์น้องครับ
โหน่าสนใจมากเลย
ขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคนที่จะพาไปพบเนี่ยนะครับเป็นคนไทยครับ
ครับ อืม
แต่ขนาดต้นตำรับมือหนึ่งอย่างญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะยังต้องขึ้นเครื่องบินนะครับ
ครับ อืม
มาว่าจ้างพี่คนนี้ทำมาสคอตให้อะ
เฮ้ย แสดงว่าเทียบชั้นระดับโลกเลยนะครับ
ถูกต้อง
อยากดูอยากดูอยากดู
ถ้าอยากดูนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ no problem ครับ
ครับ โอ้โห
เดี๋ยวเราติดตามศิษย์น้องอั๋นเสี่ยวอ้วนนะครับไปพบกับสุดยอดมาสคอตมือหนึ่งแห่งประเทศไทยกันเลย
ครับ
ช่วงมือหนึ่งไร้เทียมทาน
เมื่อพูดถึงมาสคอตคุณผู้ชมคงนึกถึงตัวการ์ตูนที่มีสีสันสดใส น่ารัก เจ้ามาสคอตพวกนี้ล่ะครับที่เป็นได้ทั้งตัวแทนหรือสัญลักษณ์เพื่อสร้างสีสันรอยยิ้มและดึงดูดความสนใจให้กับผู้ที่พบเห็น แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเจ้ามาสคอตที่มีรูปร่างหน้าตาน่ารักสีสันสะดุดตาเหล่านี้ส่วนใหญ่นั้นถูกผลิตโดยคนไทย ที่ฝีมือจัดอยู่ในขั้นเทพ และวันนี้ผมอันเสี่ยอ้วนก็ไม่รอช้า ขอออกตามหาสุดยอดมือหนึ่งแห่งวงการมาสคอตของไทยสักหน่อยครับ <laughs> มาถึงแล้วครับบริษัทไทยมาสคอตจำกัดโอ้โหที่นี่นะครับเขาเป็นแหล่งผลิตมาสคอตที่ใหญ่สุดในประเทศไทย เท่านั้นยังไม่พอเขา export ออกไปต่างประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสวีเดนเดนมาร์กโอ้ยเพียบ <laughs> ไหนๆมาถึงแล้วเราเข้าไปหาสุดยอดมือหนึ่งแห่งวงการมาสคอตประเทศไทยกันดีกว่า <laughs> เขาอยู่ข้างในนี่แหละครับ และผู้ที่อยู่เบื้องหลังความน่ารักสดใสของมาสคอต ที่มีฝีมือขั้นเซียนในการคิดค้นสร้างสรรค์ จนคนในวงการทั้งไทยและก็ต่างประเทศล้วนยอมรับในฝีมือเขาผู้นี้มีนามว่าประสงค์ศรีพุกเจ้าของฉายาเจ้าพ่อมาสคอตเมืองไทย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ประสงค์
ครับผม สวัสดีครับ
โอ้พี่สวัสดีครับสวัสดีโอ้โห นี่กำลังทำอยู่เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม
ไอไอไออย่างนี้เรียกอะไรครับ
อันนี้เป็นหัว mascot สำหรับอ่าเป็นหัวเด็กนะครับ
โอ้โหโอ้โหมันเริ่ม <laughs> มาสคอตนี่มันต้องใหญ่ๆนะ
ครับ
โอ้โห เรานี่ทำเองหมดเลย
ใช่ครับ
ที่ทำ ทุกอย่างเลย
ครับ
ทำด้วยมือ handmade เลยนะ
ครับผม
โอ้โห พี่สงแกทำmascot มากว่าสิบห้าปีแล้วครับ ผ่านงานมานับหมื่นตัวและขอย้ำไว้ตรงนี้เลยนะครับ งานทุกชิ้นเป็นงานฝีมือ handmade ล้วนๆ ถ้ายังไม่เชื่อชมบรรยากาศรอบๆสิครับ มีงานมากมายที่กำลังทำอยู่ตั้งแต่ชิ้นเล็กๆไปจนถึงขนาดบิ๊กบึ้ม ส่วนงานที่ทำเสร็จแล้วก็วางเรียงรายอยู่มากมายเต็มไปหมด และถ้าถามว่าเก่งขนาดไหน คุณผู้ชมลองคิดดูกันแล้วกันนะครับ แม้แต่ประเทศที่ได้มีชื่อว่าเป็นต้นตำรับของการ์ตูนอย่างญี่ปุ่นยังต้องบินมาจ้างพี่ประสงค์ให้ทำมาสคอตให้โอ้โห แบบนี้ฝีมือต้องไม่ธรรมดาแน่นอนครับ ไหนๆก็มาถึงที่แล้วครับเรามาชมผลงานตัวเป็นๆของพี่ประสงค์กันดีกว่าว่าจะน่ารักสักแค่ไหน โอ้โห โอ้นี่นะ
ครับ
ว้าวว้าวว้าว นี่แหละครับผลงานมาสคอตสารพัดสัตว์ของพี่ประสงค์ จุดเด่นของเขาก็คือสีสันสดใส ตัวอ้วนๆมีพุงด้วย ใบหน้ามีรอยยิ้มแห่งความสุข หัวโตๆน่ารักอ่ะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปกอด น่ารักจริงๆ เดี๋ยววันนี้ไหนๆมาแล้วพาไปดูหน่อยว่าทำยากขนาดไหนเนี่ย
ครับ
นะโอเคนะ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเด็กๆโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากโอ้โห ขั้นตอนแรกเริ่มจากการร่างแบบโดยที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งคอมพิวเตอร์ใช้เพียงดินสอร่างตามจินตนาการ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องอาศัยประสบการณ์บวกกับฝีมือล้วนๆเลยครับ ต่อด้วยการขึ้นรูปด้วยดินเหนียว ซึ่งดินเหล่านี้ต้องนำมาจากเกาะเกร็ด โดยคุณสมบัติของดินจะมีความละเอียดสูงทนทานและก็สามารถขึ้นรูปได้ง่าย ขั้นตอนนี้แหละครับที่พี่ประสงค์บอกว่า สำคัญที่สุด สำคัญที่สุดก็คือรายละเอียดส่วนหัวที่ต้องพิถีพิถันกันเป็นพิเศษ เพราะงานบางตัว ลูกค้าอาจมีแบบให้ดูแค่ด้านหน้าด้านเดียว ในส่วนที่เหลือมิติความลึกต่างๆพี่ประสงค์ต้องใช้จินตนาการเสริมเติมแต่งเข้าไปให้ได้รูปทรงที่สมส่วน แต่ถึงจะงานยากแค่ไหนพี่ประสงค์เขาก็ทำได้อย่างสบาย <laughs> ดูสีหน้าพี่เขาสิครับแบบนี้เขาเรียกว่าเพลินๆชิวๆ <laughs> เมื่อปั้นได้สัดส่วนตามที่ต้องการแล้ว ขั้นต่อไปต้องใช้ปูนปลาสเตอร์มาพอกให้ได้ความหนาพอประมาณ เมื่อแห้งสนิทแล้วก็นำแบบที่ได้มาวางใยแก้วเรียงซ้อนกัน แล้วใช้น้ำยาเชื่อมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเสริมความแข็งแรงยิ่งขึ้น
พอทำอันนี้เสร็จปุ๊บครบเต็มหัวแล้ว
ครับ
ทำไงต่อ
ก็แกะออกมาครับ แล้วก็เอามาประกอบกันก็จะได้เป็นหัวแบบนี้ครับ
โอ้ หัวแบบนี้
ส่วนหัวที่ได้จะถูกนำมาโป ขัดเก็บรายละเอียดให้เรียบเนียน เพื่อง่ายสำหรับขั้นตอนต่อไป นั่นก็คือการทำสีนั่นเอง
ความยากมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ขั้นตอนนี้ก็ยากเหมือนกันนะฮะ ก็คือมันจะเสียเวลาในการที่ต้องมานั่งขัดโป๊ตรงใบหน้าให้เรียบ
โอ้ต้องเรียบเลย
นะ ต้องเรียบกิ๊กเลยไอ้ตามมดอะไรนี่จะไม่ค่อยมีนะ
โอ้ถ้าขัดมาไม่เรียบเป็นไง
ขัดมาไม่เรียบทำสีสวยออกมามันก็ไม่น่ารักนะ
เออ
มันก็มีตำหนิมากกว่า
โอ้โห เพราะฉะนั้นทุกอย่างส่งผลกันหมดเลย
ใช่ครับ ทุกอย่างจะต้องหนึ่งสองสามต้องได้กันหมด
เมื่อได้ส่วนหัวที่มีสีสันสวยงามตามความต้องการแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจะนำมาประกอบกับส่วนที่เหลือครับไม่ว่าจะเป็นติดผมด้วยผ้าขนสัตว์ ชุดที่ได้จากการตัดเย็บสีสันสดใส แล้วก็รองเท้าที่ดัดแปลงมาจากบูทเสริมแผ่นโฟมนั่นเอง อะแฮมอะแฮมและเมื่อทุกองค์ประกอบครบครัน อันเสี่ยอ้วนคนนี้แหละครับ จะทำให้มาสคอตมีชีวิต เป็นยังไงล่ะครับ น่ารักอ่ะป้า
พี่ประสงค์ครับ คนที่จะมาทำงานอย่างนี้ได้ต้องเป็นคนยังไงพี่
เอ่อผมคิดว่างานประเภทนี้นะครับจะต้องเป็นเป็นงานที่คนทำ มีจิตใจรักงานอาชีพนี้แล้วก็ ทำแล้วมีความสุขนะครับ เอ่อไม่ย่อท้อไม่เหนื่อยแล้วก็รับผิดชอบงานนะครับงานประเภทนี้มันก็เป็นงานละเอียดเหมือนกันนะครับคือทำไปแล้วเนี่ยเห็นเด็กๆเขาได้มาลูบมาจับนะครับเขามีความสุข นะผมก็มีความสุขกับงานไปด้วย นะครับก็เลย
โอ้ เวลา งานออกไปแล้วคนชอบเด็กๆเข้ามากอดนี่ มันเป็นความสุขของคนทำด้วยนะ
ครับ
โอ้โห
แต่ความสุขและสนุกไปกับmascotในวันนี้ ยังไม่หมดนะครับ เพราะพี่ประสงค์เขาให้ผมรอแกบอกว่าจะมีตะไคร้ <laughs> มีเซอร์ไพรส์ให้ผมด้วย ตอนนี้ผมเองก็ได้แต่รอ รอรอ ทั้งนั่งรอ นอนรอโอ้ย และในที่สุด
เฮ้ยใครเนี่ยโอ้โห
บอกให้รอแป๊บเดียว
โอ้โห สวัสดีครับ โอ้โหนี่ใครครับเนี่ย
<laughs>
อันเจียงวันเปล่า
อ่าโอเคใช่
โอ้โห โอ้โหบนโลกเลยโอ้โห โอ้โหขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆโอ้เอาเสมือนเลยเนี่ยโอ้โห
และนี่แหละครับผลจากการเรียนรู้มันพัฒนาฝีมืออยู่เสมอทำให้วันนี้พี่ประสงค์ได้รับความไว้เนื้อใจจนชาวต่างชาติยอมรับในฝีมือ จงมุ่งหน้าต่อไปครับทำให้โลกได้รับรู้ว่าคนไทยไม่ได้ด้อยกว่าชนชาติไหนในโลกกับประสงค์ศรีพุก เจ้าพ่อมาสคอตเมืองไทย
โอ้โหสุดยอดนะครับศิษย์พี่จะบอกอะไรนะครับศิษย์น้อง
โอ้โหสุดยอด ครับ
เรื่องงานฝีมือเนี่ยนะครับคนไทยเราเนี่ยนะครับเจ้ายุทธจักรตัวจริงครับ
อืม จริงครับต้องขอขอบพระคุณเลยครับบรรพบุรุษที่ถ่ายทอดวิชานะครับจากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงคนรุ่นเราเนี่ยแหละครับ
อืม ใช่แล้วครับศิษย์น้องแต่ในวันนี้นะครับศิษย์พี่ไม่ได้มีเรื่องเจ๋งๆมาให้ดูเท่านั้นนะครับ
มีอะไรอีกครับ
ยังมีของฝากพิเศษมาอีกด้วย
เฮ้ยอะไรอะไร อะไรอ่ะ
ขอเบิกตัวอันเสี่ยวอ้วน
เฮ้ย
เย้ โอ
โอ้ย
้ยเป็นไง
ศิษย์พี่อันเสียอ้วนโอ้ยคารวะครับ
โอ้ยสุดยอดเปล่า
ทำไมถึงได้อ้วนน่ารักอย่างนี้นะครับเนี่ยแหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทดลองงานหน่อยดีกว่าครับ
อืม อ่ะทดลองงาน
ว่าตัวมาสคอตกับตัวจริงเนี่ยอันไหนจะน่าทำงานกับเรามากกว่ากัน
ถูกต้อง
โอ้โหนี่ครับเอาใจเอาใจ
มีนวดด้วยอ่ะ โอ้โหสุดยอดจริงครับถ้าทางอย่างนี้อันเสี่ยวอ้วนตัวจริงมีหวังตกงานแน่นอนครับโอ้ดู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 
โอ้โหน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
นี่ โอ้โห
หน้าตาหน้าตาก็น่ารักกว่าครับแถมเอาใจเก่งอีก
เอออย่างนี้นะ อันรับรองตกงานครับตัวนี้ดีกว่าต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ส่ง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุยกับพวกเราครับ
ครับผมและนอกจาก เอส เอ็ม เอส แบบรวดเร็วทันใจแล้วนะครับท่านใดที่สะดวกทางโทรศัพท์นะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ปรากฏด้านหน้าจอนี้นะครับหรือว่าทาง Facebook ก็ได้ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กระบี่มือหนึ่งครับ
จะแนะนำติชมหรือจะแนะนำจอมยุทธหรือว่าอยากดูเรื่องอะไรก็สามารถส่งเข้ามาได้เลยครับ
ใช่แล้วล่ะครับผมหมดเวลาแล้วครับค่ำคืนนี้เราสองคนศิษย์พี่ศิษย์น้องต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ
ก่อนนอนอย่าลืมตรวจตาฟืนไฟก๊อกน้ำแก๊สตาต้มน้ำร้อนประตูหน้าต่างปิดให้สนิทครับ
โอ้โหและพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับกับความสามารถเก่งกาจชนิดคาดไม่ถึง
ทุกวันจันทร์เวลาเที่ยงคืนทางช่องเจ็ดสีแห่งนี้
กับรายการกระบี่มือหนึ่ง
กระบี่มือหนึ่งวันนี้ศิษย์พี่ศิษย์น้องลาไปก่อนครับราตรีสวัสดิ์คร
ราตรีสวัสดิ์ครัับสวัสดี
บ สวัสดีครับบ๊ายบาย